ฮัลโหลกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ PNSR Channel กับฟรองนะคะ วันนี้นะคะฟองจะพาเพื่อนๆมาดูว่าฟองเรียนยังไงที่นี่ present ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมก็คือทุกอย่างมันก็ยังคงเป็นออนไลน์อยู่ แล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องเรียนผ่านคอมนะคะ ผ่านซูมคือจริงๆที่เนี่ยสถานการณ์อะค่อนข้างปกติแล้ว แต่คือเขาก็อยากให้ make sure ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนว่า จะไม่มีใครเป็นอีก เขาก็เลยให้เรียนออนไลน์ แต่ว่าคิดว่าเทอมหน้าจะกลับมาเป็น in class ปกติแล้ว ก็คือตอนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เมษนะคะ ก็เราเรียนปอโทแล้วทุกคน ตื่นเต้นไหมเราตื่นเต้น ก็คือ sorry นะคะสำหรับสิวเพิ่งขึ้น น่าเกลียดมาก เอออ่ะมาเล่าต่อ ก็คือตอนนี้นะคะ เราก็เรียนปริญญาโทแล้ว แล้วก็ย้ายเมืองทุกคน ตอนนี้ย้ายมาอยู่ซิดนีย์ ตอนนี้นะคะ มหาลัยที่ฟองเรียนอยู่ก็คือ ยู ที เอส หรือว่า อ่า University of Technology Sydney นะคะ ก็ตอนนี้เรียน Master of Strategic Communication นะคะ ก็คือต่อยอดมาจากปตรีเลยที่เราจบมาสาย journalism สาย commu อันนี้ก็แบบค่อนข้างจะ specific ในเรื่อง communication มากกว่าวิธีการอะไรก็จะยากกว่า เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะคะ between compare between ปตรีกับปโทว่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าเพื่อนๆอยากดูอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือ week สิบสอง เรียนมาทั้งหมดประมาณ สาม เดือนแล้ว week นี้เป็น week สุดท้ายนะคะในการเรียน เพราะว่าที่เนี่ยคือเวลาเรียนอะคือเขาจะนับเป็น week กันว่าแบบอ่ะ week หนึ่ง week สอง week สาม week สี่ week ห้าอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงระหว่างตรงการที่เราแบบสอบกลางภาคอะ มันก็จะมีเหมือน student vac student vac ก็คือเหมือนเขาก็จะให้เราหยุดไปเลยหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเรียนมาก็เครียดใช่ไหมก็หยุดไปเลยหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็กลับมาเรียนใหม่อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้นะคะก็ อยู่ที่ final แล้วก็คือเพื่อนบางคนที่เรียนก็คือมีสอบปลายภาคใช่ปลายภาคเออสอบปลายภาค แต่ว่าเราเรียนสาย commu ก็คือไม่มีสอบ แต่ว่าก็จะมี present มีงานมีอะไรเงี้ยเยอะกว่าชาวบ้านเพราะเราไม่มีสอบ แล้วคือตอนนี้นะคะเราก็จะ present กันค่ะทุกคน แล้วคือวิชาดีที่ฟองเรียนก็คือชื่อว่า strategic communication นะคะ ก็อันนี้ก็จะเกี่ยวกับ communication สายโดยตรงที่เราเรียนมาเลย ก็เนี่ยตอนเนี้ยมี present แล้วก็ present อันเนี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบอืมใช้ได้ ต้องเล่าก่อนอื่นเลยว่า present อันเนี้ยคือปกติมันก็จะมี individual กับ group ถูกไหม แล้วก็อันนี้นะคะเป็น group presentation ในกลุ่มเราก็จะมี หก คน แต่ว่าเราไม่สามารถเลือก เอ่อกลุ่มได้ว่าเราจะอยู่กลุ่มไหนก็คือครูเขาจะแบบ random แล้วก็เอาเราไปอยู่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ แล้วก็มีคนถามครูด้วยนะว่า ถ้าเราไม่พอใจกับกลุ่มอะเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้จ้า คำตอบก็คือไม่ชอบก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าเขาก็น่าจะสอนเกี่ยวกับเรื่องแบบการปรับตัวการอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆ มหาลัยที่ออสเตรเลีย คนต่างชาติค่อนข้างเยอะมาก ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติก็คือคนที่เนี่ยมันค่อนข้าง diverse หลากหลายทางเชื้อชาติสัญชาติมาก ๆ คือบางครั้งที่เราแบบเดินตาม street ตามถนนอะไรเงี้ย แล้วเราเห็นคนหน้าเอเชีย ไม่ได้แปลว่าเขาจะแบบเป็นเด็กอินเตอร์เหมือนเรานะ คือเขาอาจจะแบบเกิดที่นี่หรืออยู่ที่นี่มานานแล้วภาษาอังกฤษเขาอาจจะแข็งโป๊กแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าเรา present ยังไง ซึ่งตอนนี้ก็คือเพิ่งตื่น แล้วก็แบบแต่ว่าแต่งหน้าเพราะว่าเราต้องมีความมั่นใจนะคะในการ present เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูกันว่าเราทำยังไง
นะคะ แล้วก็ฟังคนอื่น present อยู่ตอนนี้คือตื่นเต้นมากทุกคน นี่ก็คือแบบแอบใส่ชุดเต็ม แต่ว่าใส่กางเกงนอน <laughs> ก็คือเต็มแค่ครึ่งบนเท่านั้น ก็คืออันนี้นะคะ เขามีเวลา present สิบถึงสิบห้า นาที แล้วเราก็ต้องฟังเพื่อนๆทุกคน present เพราะว่าตอนจบเราต้องถามทุกคนว่า พูดถึง feedback อะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นนะทุกคน นี่ก็คือยังไม่ตื่นเอาดี สิบโมงจ้าตอนนี้ แล้วก็กินกาแฟค่ะ สิวขึ้นอะมาช่วย finger cross ให้ฟองนะ
In one year, we expect an improvement in customer retention by thirty-five percent. In two years, we expect Origin's product review score to increase from one point four to four out of five from external and internal individuals quarterly throughout the next.
So it was the whole, we're pulling people out, out of the river at the bottom of
Everybody else go off. Oh, Santos. All right, and I am gonna shut up and let you go.
Confirming you can see my screen and you can hear me correctly. Wrap up our team, we have France, K P I analyst. France works collaboratively with Aurora and provides team recommendations to progress with our strategic direction.
Thank you very much for our communication specialist Aurora for the Evaluate framework. My name is France. I'm working on K P L, a key performance indicator analysis for Santos Company.
ก็คือหลังจากที่เรา present เสร็จปุ๊บ เปลี่ยนเสื้อจ้า ไม่ใส่แล้วจ้าสูทตอนนั้นคือตื่นเต้นมากทุกคนคือดมยาดมแบบดมเบียกอะ แล้วคือประเด็นคือต้องเปิดกล้องไง อันนี้เป็นแบบอะไรที่ต้องเปิดกล้องตลอดเวลา แล้วเราจะแบบหยิบยาดมขึ้นมา มันก็ไม่ได้ มันดูไม่ดี มันดูไม่ professional มาก นี่ก็คือแบบ อดทนไว้ก่อนแล้วค่อยมา ดมทีหลัง เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับการ present ครั้งนี้ของเรา เดี๋ยวเราจะ นอนต่อละ โดยนี่และประเด็นคือวันนี้คือวันเสาร์ทุกคนวันเสาร์ต้องมา present คือเศร้ามากคือจะบอกว่าแบบคลาสปอโทกับคลาสปอตรีคือต่างกันมากคลาสปอโทคือแบบเริ่มเรียนตอนเย็นตั้งแต่หกโมงเย็นจนเลิกประมาณสองสามทุ่มแล้วแต่คลาสบางวิชาก็มีเรียนวันเสาร์บางวิชาก็มีเรียนวันนู้นวันนี้วันนั้นแล้วแต่เขาจะจัดตารางมา ก็คือแตกต่างมากสำหรับปอตรีก็คือปอตรีแบบเริ่มเช้าเริ่มแปดโมงเริ่มสิบโมงอันนี้ก็คือเริ่มหกโมงเพราะคนส่วนมากที่นี่ที่เรียนถ้าเป็นคนออสซี่ก็คือจะเป็นคนที่ทำงานแล้วส่วนมากหาน้อยมากเลยนะที่เรียนจบตรีมาปุ๊บแล้วต่อโทเลย คือคนที่นี่ส่วนมากเขาจะให้ ความสำคัญกับการทำงานกับ experience มากกว่าการเรียน เพราะฉะนั้น เพื่อนส่วนมากที่เราเจอถ้าเป็นคนออสซี่ก็คือจะค่อนข้างมีอายุเนี่ยเพื่อนฟองล่าสุดเลยก็คือแบบ เอ่ออายุห้าสิบ แต่ว่าอยู่ในคลาสนะ เออ มีคนห้าสิบแล้วก็มีคนที่แบบมีลูกแล้วด้วย มีอะไรอย่างเงี้ย แตกต่างค่อนข้างแบบแตกต่าง feel มาก เพราะอย่างที่ฟองบอกว่าคนที่นี่คือเขาให้แบบความสำคัญในเรื่องของประสบการณ์มากกว่า อย่างบางคนที่อายุเยอะเนี่ย เหมือนเขามาเรียนเพื่อที่จะต่อยอดกับที่ทำงานของเขาให้เขาได้เลื่อนขั้นในขั้นที่แบบสูงขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเรียน แต่ว่าเขาไม่ได้อยากเรียนขนาดนั้นเหมือนแบบบริษัทส่งมาให้มาเรียนเพื่ออัปเกรดตัวเองอะไรเงี้ยทุกคน
This response for the Woodside Group. Supporting this initiative, we have Christoph, who's our Business Affairs.
Elders past, present and emerging. I also acknowledge the traditional owners of the various lands from which everybody joins us today.
เมื่อกี้นะคะที่ดูเพื่อนกลุ่มหนึ่ง present คือมีอันหนึงที่เราชอบมาก เพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ย ถ้าใครเคยดู ที่ฟองพาไปเที่ยวไปทัวร์มหาลัยของฟองนะคะ ที่เราจะเห็นธง Aboriginal กับ Torres Strait Islander ก็คือเป็นคนชนพื้นเมืองเผ่าที่นี่ก่อนที่คนขาวจะเข้ามานะคะ ก็คือเวลาที่เหมือนแบบมีพิธีกรรมหรือว่ามี present หรือมีอะไรอย่างเงี้ยเอ่อออสเตรเลียคนออสเตรเลียส่วนมากอะเขาก็จะแบบเออ จะพูดถึงคนกลุ่มนี้ก่อนเพื่อที่จะให้เกียรติแล้วก็เริ่มพิธีได้ แล้วคือส่วนกลุ่มเมื่อกี้พูดดีมากชอบ แต่ว่ากลุ่มเราไม่ได้พูด นั่นแหละ มาบอกเป็นแบบเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ
เดี๋ยวเราจะมาขอแชร์ทริปเล็กๆหน่อยละกันสำหรับการเรียนที่นี่แล้วก็เวลาที่ present คือคนที่นี่ส่วนมากคือเขาจะค่อนข้างจริงจังกับการ present มาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแต่งตัว เราจะต้องใส่สูทเราจะต้องแบบดู professional สุดๆ อันนี้ก็คือได้มาตั้งแต่เรียนปอตรีแล้วว่าเราควรจะทำอย่างนี้ แล้วส่วนมากก็คือไม่อ่านสคริปต์นะคะทุกคน ก็คือเราจะต้องจำเราก็ต้องพูด เพื่อแสดงความมั่นใจของเราออกมา คือถ้าเราทำตรงนี้ได้ในสอง dot point ที่ฟองบอกอะเราก็จะได้คะแนนเพิ่ม แล้วก็ที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือเรื่องตอบการตอบคำถาม เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะเน้นความสำคัญมากๆสำหรับเรื่องการตอบคำถาม ถ้าสมมติว่าเขายิงคำถามมา แล้วเราตอบไม่ได้ แสดงว่าเราไม่ได้ทำการบ้านพอ หรือเราไม่รู้จริงเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆที่เราออกมา present เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือต้องเตรียมตัวดีมากๆว่าเขาจะถามอะไรและเราต้องตอบเลยทันที ถ้ามีอึกอักอึกอักอย่างนี้ก็คือแบบตัดคะแนนค่ะ เศร้า <coughs> ไออีกแล้วอ่ะ ไม่ได้เป็นโควิดนะ แล้วประเด็นคือที่สำคัญเวลาที่ทำงานกลุ่มที่นี่นะคะ เขาก็จะมีเหมือน peer review ซึ่ง peer review ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยคืออะไร แต่ว่ามันประมาณว่าแบบคือการให้คะแนนเพื่อนในกลุ่ม พอเราทำงานร่วมกันใช่ไหมให้คะแนนกันว่าคนนี้ได้เท่าไหร่ คนนี้ได้เท่าไหร่ก็จะครูก็จะให้แบบแบบฟอร์มมาแล้วเราก็กรอกเลยว่าแต่ละคนนะเราให้เท่าไหร่ในเรื่องของอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ย ก็อันเนี้ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งคะแนนเป็นตัววัดว่าครูเขาก็จะสามารถดูได้ว่าแบบเออความคิดเห็นของแต่ละคนที่ให้คะแนนคนอื่นมาเป็นยังไง ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราให้คะแนนน้อย ให้คะแนนสมมติเพื่อนให้คะแนนฟองน้อยหลายคน ฟองก็จะได้คะแนนไม่เท่ากับเพื่อน ฟองก็จะได้คะแนนต่ำกว่า เพราะว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างนี้ให้คะแนนฟองเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็หวังว่าเราจะได้คะแนนดีนะคะ เอาเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วถ้าเพื่อนอยากให้ฟองทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแบบเรื่องการเรียนหรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ เดี๋ยวจะทยอยทำให้ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะปิดเทอมแล้วแล้วก็จะว่างแล้ว ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย